บัติหน้าที่ ในการพัฒนาองค์กรและหน่วยงานได้พยายามปรับปรุงโครงสร้างสำนักงานตำรวจแห่งชาติวิเคราะห์และกำหนดตำแหน่งตำรวจให้เพียงพอต่อการปฏิบัติหน้าที่และบริการประชาชน ส่วนสถานที่ทำงานได้วางแผนในการก่อสร้างกองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่งถึงเก้าสถานีตำรวจที่พักอาศัยตลอดจนวัสดุอุปกรณ์เครื่องมือในการปฏิบัติหน้าที่เช่นยานพาหนะต่างๆ ส่วนการพัฒนาระบบงานได้แบ่งเป็นเจ็ดด้านคือบริหารป้องกันสืบสวนปราบปรามสืบสวนสอบสวนความมั่นคงกิจการพิเศษและงานจเรตำรวจ เพื่อให้สามารถระงับทุกข์และบำรุงสุขแก่ประชาชน ขณะที่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์กำลังเดินหน้าโหมปฏิบัติหน้าที่เร่งรัดนโยบายโครงการต่างๆเพื่อพัฒนาระบบการทำงานของสำนักงานตำรวจแห่งชาติอยู่นั้นก็ได้มีนักการเมืองและข้าราชการกังฉินร่วมมือกันวางแผนกลั่นแกล้งและปล้นตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไปอย่างซึ่งหน้า โดยใช้อำนาจที่ไม่ชอบด้วยกฎหมายเป็นเครื่องมือ เริ่มจากคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สามสิบสี่ทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรง สามข้อกล่าวหา คำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ สามสิบห้าทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลงวันที่ ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้ไปปฏิบัติราชการสำนักนายกรัฐมนตรี ต่อมามีคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ เจ็ดสิบเอ็ดทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลงวันที่ สี่ เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงเพิ่มอีก สี่ ข้อกล่าวหา คำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ เจ็ดสิบสามทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลงวันที่ แปด เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ให้ออกจากราชการไว้ก่อน และคำสั่งสำนักนายกรัฐมนตรีที่ หนึ่งร้อยหกสิบทับสองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด ลงวันที่ เก้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด แต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงเพิ่มอีก ห้า ข้อกล่าวหา ทั้งนี้เพื่อไม่ให้พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ได้มีโอกาสโงหัวลุกขึ้นมาต่อสู้เพื่อเรียกร้องความถูกต้องเป็นธรรมแต่อย่างใด เปรียบเสมือนการปล้นและพยายามฆ่าเจ้าทรัพย์เพื่อให้ตนเองรอดพ้นจากการถูกลงโทษ เมื่อขบวนการปล้นตำแหน่งปฏิบัติการรุมกระหน่ำเข้าใส่พลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์อย่างไม่ยั้งมือ แต่ลูกผู้ชายชื่อเสรีพิศุทธ์มิได้หวาดหวั่นกลับยืนหยัดต่อสู้ด้วยจิตวิญญาณนักสู้ผู้ถูกรังแกอย่างไม่เป็นธรรมด้วยจิตใจที่เด็ดเดี่ยวโดยลำพังหนึ่งสมองสองมือศึกษาข้อเท็จจริงกฎระเบียบต่างๆอย่างละเอียดจนกระจ่างแจ้งและพิสูจน์ทราบจนไปที่แน่ชัดถึงเบื้องลึกเบื้องหลังขบวนการปล้นตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ กล่าวคือขบวนการดังกล่าวได้ศึกษาข้อกฎหมายคือพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาตรา เก้าสิบห้า หากจะให้ข้าราชการตำรวจผู้ใดออกจากราชการไว้ก่อนได้นั้น จะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงเสียก่อนตามมาตรา แปดสิบหก การจะแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงดังกล่าวได้นั้นจะต้องมีการแต่งตั้งคณะกรรมการสืบสวนข้อเท็จจริงหรือพิจารณาในเบื้องต้นว่า กรณีมีมูลว่ามีการกระทำผิดวินัยตามมาตรา แปดสิบสี่ เสียก่อน กรณีดังกล่าวจะต้องมีการร้องเรียนกล่าวหาจากบุคคลผู้มีชื่อมิใช่บัตรสนเท่ห์ จึงได้มอบหมายให้พันตำรวจเอกทินกรมั่งคั่งอดีตนายเวรของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ซึ่งถูกปลดออกจากราชการเป็นผู้ลงนามหนังสือร้องเรียนสามฉบับที่เตรียมไว้ถึงนายสมัครโดยมีข้อตกลงว่าจะตอบแทนด้วยการรับกลับเข้ารับราชการตำรวจเมื่อดำเนินการสำเร็จ ขบวนการปล้นตำแหน่งดังกล่าวจึงละเว้นไม่ได้ดำเนินการสืบสวนข้อเท็จจริงหรือพิจารณาในเบื้องต้นตามมาตรา แปดสิบสี่ เพราะหากทำเช่นนั้นจะต้องใช้เวลาดำเนินการอีกยาวนานอาจทำให้ไม่สามารถแต่งตั้งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติแทนได้เพราะพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์จะเกษียณอายุราชการวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จึงได้ลัดขั้นตอนโดยแต่งตั้งคณะกรรมการสอบสวนวินัยอย่างร้ายแรงต่อพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ทันที และต่อมาก็ได้อาศัยอำนาจตามมาตรา เก้าสิบห้า สั่งให้ออกจากราชการไว้ก่อน หลังจากปล้นตำแหน่งแล้วก็ได้มีการแต่งตั้งให้พลตำรวจเอกพัชรวาทดำรงตำแหน่งผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติตามประกาศสำนักนายกรัฐมนตรีเมื่อวันที่ สอง มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด หลังจากนั้นไม่นานพันตำรวจเอกทินกรก็ได้รับการตอบแทนให้กลับเข้ารับราชการในตำแหน่งผู้กำกับการสามกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดต่อเด็กเยาวชนและสตรีตามคำสั่งสำนักงานตำรวจแห่งชาติที่ เจ็ดร้อยแปดสิบหก ทับ สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด เมื่อวันที่ ยี่สิบแปด พฤศจิกายน สองพันห้า ร้อยห้าสิบเอ็ด แต่จนถึงบัดนี้เวลาได้ล่วงเลยมาหนึ่งปีเศษแล้วคณะกรรมการสอบสวนตามคำสั่งดังกล่าวก็ยังไม่สามารถสรุปหาความผิดของพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ตามที่กล่าวหาได้ ซึ่งพระราชบัญญัติตำรวจแห่งชาติพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบเจ็ด มาตรา เก้าสิบสี่ ได้ให้อำนาจคณะกรรมการสอบสวนจะต้องดำเนินการสอบสวนให้แล้วเสร็จภายในหนึ่งปีนับแต่วันที่ออกจากราชการ ฉะนั้นการสืบสวนและสอบสวนความผิดทางวินัยต่อพลตำรวจเอกเสรีพิศุทธ์ทุกข้อกล่าวหาจึงต้องยุติลงตามข้อกฎหมายดังกล่าว พระพุทธองค์ทรงสั่งสอนไว้ว่า ทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว กรรมใดใครก่อผู้นั้นต้องรับไป จากนั้นไม่นานนายสมัครก็ได้รับกรรมที่กระทำไว้ถูกพลังประชาชนขับไล่ยึดทำเนียบรัฐบาล ถูกศาลยุติธรรมพิพากษาจำคุก ถูกศาลรัฐธรรมนูญพิพากษาให้พ้นจากตำแหน่ง ถูกยุบพรรคถูกปลดจากหัวหน้าพรรคและถูกโรคร้ายตามฆ่าชีวิต ธรณีนี่นี้เป็นพยาน เราก็สิทธิ์มีอาจารย์หนึ่งบ้าง เราผิดท่านประหารเราชอบ เราบ่ผิดท่านมาล้าง ดาบนั้นคืนสนอง ผมกลับมาแล้วไม่ได้หายไปไหน ยังเป็นนักสู้เพื่อความถูกต้องคนเดิม บ้านเมืองยังพึ่งพาได้ตลอด สำหรับผมแล้วการตายกับการมีชีวิตอยู่ไม่มีความแตกต่างกัน